สวัสดีครับผมเมื่อกี้ก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับผม
แล้ว
อันนี้เส้นมาทางบ้าน หนองจิกทางนี่แหละครับผม ทางอบต.ภูฝ้ายได้เฮ็ดทางอันช่วงนั้นหน่อยนึงนะครับผม ก็คือโครงการเนาะก็คือว่างบประมาณกับบ่ได้มาแบบว่าเป็นปีต่อปีเนาะมันก็เลยแบบว่าต้องเฮ็ดไป เฮ็ดกันต่อเนื่องไปเรื่อยนะครับผมเนาะ เห็นว่า ก็ถือว่าเริ่มเฮ็ดแล้วครับผมเส้นนี้ครับผม ก็ถือว่าก็ยัง อันนั้นอยู่ครับผม
แห่งชาติก็ตาม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นท่าน ถ้าจักรู้อย่างยิ่ง
เห็นบอกครับพี่น้องครับผม
อย่างนี้แล้ว
นี่ทุกหมอเนี่ยไหน
ความหลง ของอริยสาวกนั้นชื่อว่า การหลงตาม อันควรอันอยาก
อันนี้หมู่6ผู้ฝ่ายผมไม่แน่ใจว่าบ้านอย่างนะครับพี่น้องอันนี้ เดี๋ยวต้องไปเจอป้ายก่อนแล้วสิได้อ่านบอกเนาะเพราะว่า ก็บ่ได้คล่อง เก่งทางนี้ทางมาได้เท่าไหร่เนาะ
ชาติ
อันนี้บ้านโนนไทยเจริญนะครับผม บ้านโนนไทยเจริญครับพี่น้องครับผม มาจากหนองจิกแล้วก็จะมาบ้านโนนไทยเจริญนะครับผม
อริยสาวกนั้นว่า ผู้สำเร็จแล้ว
ก็ที่เฮ็ดคอนกรีตโอ้ คอนกรีตอันหลายแล้วครับผม
ผู้มาถึงซึ่งพระสัทธรรมนี้แล้ว
พี่น้อง
ดังนี้บ้าง
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะทางเนาะ
ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง
โอ้ เห็นบ่ครับพี่น้องมันเป็นอัน ที่รถบรรทุกแล่นหลายนะครับผมก็เลยจะเป็นประมาณนี้นะ
ดังนี้บ้าง
อันนี้ทุกภูฝ้ายมั้ยเนาะ
ดังนี้
ที่เห็นข้างหน้านี่ก็เป็น บ้านภูฝ้ายนะครับพี่น้องครับผม นี่เขตชุมชนภูฝ้ายครับผม
เล่า ภิกษุทั้งหลาย ภพทั้งหลายสามอย่างเหล่านั้น
เคยมาถ่ายรอบแรกแล้วครับแต่ว่ารอบนี้ก็มาอันต่อใหม่เนาะ
ภิกษุทั้งหลาย
ที่เห็นข้างหน้านี่คืออันทางไปอัน ปราสาทภูฝ้ายนะครับผมเห็นปะเนี่ย ที่เห็นหน่อยนึงเลี้ยวขวามานี่นะครับผม
ความดับที่เหลือแห่งภพย่อมมี เพราะความดับ
นี่ครับแต่ผม
มรรคอัน
เราที่คอนกรีตเกือบหมดแล้วพี่น้องครับผม
เป็นปฏิป
เส้นนี้คือแบบว่า
ได้แก่สิ่งเหล่านี้
แต่มันจะมีโรงโม่หินอยู่ข้างหน้านะครับผม
ความดำริชอบ
ก็ถือว่า อันนั้นหน่อยนึง ส่วนมากก็จะมาซื้อหินซื้ออย่างกันถ้าได้ถ้ามีรถเจ้าของก็ถือว่าได้ในราคาที่มันถืออยู่ครับผมโรงโม่หินนี่
ใจมั่นชอบ
ครับ นี่ครับ
อริยสาวกย่อมบรรลุ ว่าเหตุแห่งภพทั้งหลายว่าเป็นอย่างนี้ดังนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพว่าเป็นอย่างนี้ดังนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือ
อันนี้คือ
ว่าเป็นอย่างนี้ดังนี้
เขตภูฝ้ายนะครับผมบ้านภูฝ้ายเนาะ
มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเรื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งภพว่าเป็นอย่างนี้ดังนี้
โอ้ยสัมมาแรงว่ะเปลี่ยน
ในการใด
ทางภูฝ้ายนะ
ในการนั้น ความรู้นี้อันอริยสาวกนั้น ชื่อว่า
เห็นบ่พี่น้องครับผม
ญาณในธรรม หรือธรรมญาณ ด้วยธรรมนี้อันอริยสาวกนั้น เห็นแล้ว รู้แล้ว บรรลุแล้ว อย่างลงแล้ว และเป็นธรรมอันใช้ได้ไม่จำกัดกาล
อันนี้ก็สิออกไป
อริยสาวกนั้น
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นถนนอหย่างนะครับผมหรือว่าถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านกับหมู่บ้านก็ไม่แน่ใจครับผมเพราะว่า
ย่อมนำความรู้นั้น ไปสู่นัยยะ และ และอนาคต ต่อไปว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่า
นี่ มันเป็น
ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต
เห็นไหมครับ
ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งภพทั้งหลาย ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ
ที่เห็นภูข้างหน้านะเป็นภูฝ้ายนะครับพี่น้องครับผมป่าเขียวเลยครับผม
ได้รู้อย่างยิ่งแล้ว ซึ่งข้อปฏิบัติ เรื่องทำ
เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะมาถ่ายอันคลิปให้เบิ่งใหม่ดอกครับ
สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น
ว่าเป็นยังไงยังไงนะครับผม
ได้ ก็ได้รู้อย่างยิ่งแล้ว
เนี่ย เบิ่งนี่แหละครับผมทางดีป่ะครับผม
ในภพที่เรา ได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จะรู้อย่างยิ่งซึ่งภพทั้งหลาย
รู้จุดนั้นกันเนาะ
จะรู้อย่างยิ่งซึ่งเหตุให้เกิด
จุดเล็ก
จะรู้อย่างยิ่งซึ่งความดับไม่เหลือแห่ง
เห็นป่ะครับผม งามดีครับผม
จะรู้อย่างยิ่งซึ่งข้อปฏิบัติเรื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งภพก็ตาม
อันนี้ต่อจากเมื่อกี้นะครับผมทาเส้นนี้สีไปทะลุอำเภอขุนหาญครับผม
สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ก็จะรู้อย่างยิ่งแล้ว
สีไปทะลุเส้น
ได้รู้อย่างยิ่งแล้ว
ไหนนะเส้นหมายเลขอย่างนั้นผมไม่แน่ใจที่จะมาจากกัน
ดัง ความ
จำไม่ได้นะครับผม
อริยสาวกนั้น
สีมาเส้นระหว่าง
ชื่อว่า ญาณในการลุกลาม
อำเภอกันทรลักษ์ขุนหาญนะครับผมอีกเส้นหนึ่งเนาะ
หลักการ ภิกษุทั้งหลาย
มันจะไปเจอสี่แยกข้างหน้านะครับผม
ญาณที่สอง ธรรมญาณและอริยญาณ
นี่ครับ
อริยสาวก
บึงทางงามๆนะครับพี่น้องครับผม
เจ้า บริสุทธิ์ผ่องใสในการนั้น
นี่ที่เลี้ยวนี่ก็ไปทางบ้านพรานนะครับผม
ภิกษุ
เข้าบ้านพรานบ้านโนนสวรรค์นี่อย่างเนี่ยแหละพัน
อย่างอริยสาวก
ไปที่นี่ละครับผมเข้าทางโรงเรียนบ้านพิบูลนะครับผมพรานพิบูลนะครับผม
ว่า ดังว่า
ต้องไปเนี่ยจะไปบ้านอาลางนะครับผม
ดังว่า ผู้มา
บรรยากาศช่วง
ซึ่งความแล้ว
เข้าหน้าฝนนะครับผมแนมไปไหนก็เขียว
ตาม
มีแต่ใบงามๆนะครับผม
ดังว่า
นี่แหละ
ผู้ประกอบแล้วด้วยการ
เขาเอ่นว่า
เสขะ
เส้นทาง
ดังว่า ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอัน แห่งเสขะ ดังนี้ว่า
พี่น้องเกษตรกรหลายๆคนก็กำลัง
ว่า
หว่านข้าวเนาะครับช่วงนี้ฝนกำลังลงมาดีนะครับผม
ดังนี้ว่า
บางเจ้าก็ข้าวโป่งแล้วครับผม
แห่งอมตะ
ข้าวขึ้นเขียวแล้วครับผมกำลังเขียวอยู่
ดังนี้
เห็นบ่ครับผม บรรยากาศข้างทางก็สิมีต้นยูคาต้นหยังแหน่ประปรายแล้วครับผม
ก็ เป็นอย่างไรเล่า
เขาเจ้าปลูกเพื่อไว้ขายบางคนก็มีเนาะ
อุปาทานทั้งหลายสี่อย่าง ความยึดมั่นในกาม ความยึดมั่นในความดี
อันนี้เป็นเส้น
ความยึดมั่นในข้อปฏิบัติ
ที่ มาทางอัน
กายและวาจา
จากขุนหาญนี่ขึ้นภูฝ้ายได้ครับผมผู้ใดสิมาเที่ยวมาชมภูฝ้ายก็มาได้เด้อช่วงนี้ครับผม บรรยากาศกำลังดีครับผมยุงกำลังหลาย
อุปาทาน
<laughs> แต่ถ้าพกก็ย่อนำเด้ครับผม
ว่า
กันยุงนะ <laughs> เอาช่วงนี้ลมเย็นอยู่นะครับผม
ท้อแห่งอุปาทานย่อม ตัณหา
ต้นไม้เริ่มต้นหยังเนี่ยเริ่มเขียวแล้วนะครับผม
ย่อมเห็น กับความดับเหนือแห่งตัณหา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดประการอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับเหนือแห่งอุปาทาน
พี่น้องครับ ทางนี้ก็แถวนี้ก็สิปลูก
ความดำริชอบ
มันปลูกข้าวหลายคนนะครับพี่น้องครับ
การพูดจา การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ
ช่วงนี้ก็น่าสิ
ความภาคเพียรชอบ
หลายๆคนที่ปลูกมันอยู่ในอันทุ่งก็น่าสิถอนแล้วครับผมว่า
ความ ตั้งใจมั่นชอบ
น่าสิหันมาปลูกอัน
ภิกษุทั้งหลาย
ข้าวแล้วช่วงนี้
อริยสาวก
เริ่มหว่าน
ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งอุปาทาน
เริ่มหยอดเม็ดข้าวนะ
ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุแห่งการแห่งอุปาทานว่าเป็น
นี่ครับพี่น้องครับข้างหน้านี่ก็คือบ้านอาลางครับผม
มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เห็นบ่ครับ ก็คือเส้นนี้ก็ถือว่างามอยู่ครับพี่น้อง
ซึ่งข้อปฏิบัติ เพื่อความดับ
สะดวกสบายนะครับผม
ความดับไม่เหลือ
มันเป็นถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านกับหมู่บ้านนะครับผม
อย่าง
ถือว่าเจริญหลายอยู่นะครับผม
การใด ในกาลนั้นความรู้ อริยสาวกนั้น ว่า ญาณในธรรม
โอเคเนาะครับผม
และธรรมญาณ
กะ
อันอริยสาวก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยครับผม
แล้ว รู้แล้วบรรลุแล้ว
และก็อย่าลืม
อย่างลงแล้ว
กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม
และ ได้ไม่กำหนดกรรม อริยสาวกนั้น
ครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับผม
ได้แสดง
ครับผม สวัสดีครับ
อนาคต